สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับการดำเนินการ ทางคณิตศาสตร์กันอีกสักครั้งนะครับ อ่าโดยที่ครูจะเอาโจทย์ที่เคยควิดไปนั้น มาตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งแต่ก่อนที่จะทำนะครับ มาดูขั้นตอนก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งดำเนินการในวงเล็บก่อนซึ่งทุกคนจำได้ดีนะครับแต่ขั้นอื่นอย่าลืมท่องแล้วก็ทำบ่อยๆนะครับ ขั้นที่สองนะครับทำเลขยกกำลังกับถอดรากก่อนนะครับก็อนาคตตอนอยู่มสองมสามน่าจะเจอเครื่องหมายนี้บ่อยขึ้นนะครับ ขั้นที่สามทำคูณหารนะครับ นะครับถ้าคูณกับหารมาพร้อมกันก็ทำจากซ้ายไปขวานะครับ ต่อไปสี่ก็ บวกลบนะครับแล้วก็สุดท้ายนึกอะไรไม่ออกก็จากซ้ายไปขวานะครับ โอเค จากควิดข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าลบห้าบวกลบเก้าอยู่ในวงเล็บนะครับแล้วก็หารเจ็ดนะครับก็มีคนส่งคำตอบมาอย่างมากมายนะครับเราก็มาดูว่าอันไหนจะถูกนะครับแต่อันนี้เป็นการเห็นเปอร์เซ็นต์ว่าใครตอบเท่าไหร่นะครับ คณิตศาสตร์ กับการโหวตเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับ ถ้านักเรียนโหวตหนึ่งบวกหนึ่งได้เลขอื่นนี้ก็เจ๊งกันทั้งระบบนะครับฉะนั้น สูงสุดไม่ได้แปลว่าถูกนะครับโอเคป่ะ ขั้นแรกเอาโจทย์มาทำอะไรก่อนครับแน่นอนทำในวงเล็บนะครับ ทำในวงเล็บก่อนแต่ประเด็นก็คือนักเรียนน่าจะรู้แหละว่าทำในวงเล็บแต่ว่า ลืมการบวกหรือยังพอไปถึงการหารอาจจะทำไม่ลืมนะครับก็ต้องทำบ่อยๆนั่นเองมา ลบห้าบวกลบเก้านะครับก็จะเป็นพลพรรคของการลบนะครับก็ลบเยอะขึ้นก็จะกลายเป็นลบสิบสี่ครับผมหารด้วยเจ็ดนะครับการหารลบหารบวกได้ติดลบอยู่แล้วส่วนหารหารธรรมดาเจ็ดอะไรได้สิบสี่ เจ็ด สอง สิบสี่ใช่ไหมครับก็ตอบลบสองนะครับ โอเคนั้นลบสองเป็นคำตอบที่ถูกต้องแต่ว่า ลบสองแบบนี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าถูกนะครับฉะนั้นรวมกันก็มีคนตอบถูกถึง แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่เหลือก็คงต้อง ทบทวนอีกสักเล็กน้อยนะครับ หรือบางคนนี่ได้ลบสิบสี่ใช่ไหมลืมหารเจ็ดอาจจะลืมทำให้ครบนะครับ แบบนี้ก็มีจะมีความผิดพลาดหลายๆอย่างเราจะต้องตรวจสอบนะครับผิดเหมือนกันแต่กรณีผิดอาจจะไม่เหมือนกันนะครับต้องไปเช็คตัวเองนะครับโอเคก็ผิดไป สิบหก จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อไปข้อที่สองนะครับหกหารด้วยภายในวงเล็บสี่บวกลบหกนะครับ ก็มีคำตอบส่งมามากมายนะครับ วิธีทำแน่นอนทำในวงเล็บก่อนสี่บวกกับลบหกนะครับสี่มีสี่นะครับบวกมีสี่นะครับส่วนลบมีหกนะครับลบย่อมชนะนะครับการบวกไม่จำเป็นจะต้องเพิ่มเสมอไปใช่ไหมครับเหมือนเอาอะไรเดียสิงโตไปบวกกับกระต่ายอย่างเงี้ยครับก็กินกันเรียบใช่ไหมครับมันก็ไม่ได้ทำให้เพิ่มพูนขึ้นมันอยู่ที่ว่าเอาอะไรมาบวกกันเช่นเดียวกันครับเราเอาจำนวนเต็มบวกไปบวกกับจำนวนเต็มลบมันก็ต้องต้องมีการหักล้างกันนะครับโอเคฉะนั้นสี่บวกลบหกเนี่ย ได้ ลบสองนะครับ ส่วนหกหารลบสองหาร เช็คเครื่องหมายครับบวกหารลบได้ลบนะครับส่วนหารหารธรรมดาหกหารสองได้สามนะครับข้อนี้ตอบติดลบสาม นะครับ ฉะนั้นคนตอบติดลบสามอย่างนี้หรือติดลบสามแบบนี้ก็ถูกเหมือนกันทั้งคู่นะครับแค่เขียนคนละแบบแต่ถูกทั้งคู่ครับรวมกันแล้วก็ถูก แปดสิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สิบเก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ก็ลองไปเช็คดูว่าตัวเองพลาดเรื่องอะไรนะครับผม ต่อไป โจทย์ข้อที่สามนะครับ อ่าภายในวงเล็บลบเก้าหารลบสามแล้วลบด้วยลบสามนะครับโอเคมีคำตอบแค่สี่แบบเองนะครับไม่ไม่หลากหลายเท่าข้ออื่นนะครับ มา โอเคก็ต้องทำในวงเล็บก่อนอยู่ดีแต่งานนี้ในวงเล็บเป็นหารนะครับผมหารอ่าลบหารลบได้บวกนะครับเก้าหารสามได้สามก็จะกลายเป็นสามลบด้วยลบสามนะครับอันนี้ อ่าที่ที่ที่ผิดเยอะเนี่ย น่าจะมีโอกาสได้หลายกรณีนะครับ โอเคคราวนี้มาดูว่าถ้าเกิดว่านักเรียนใช้วิธีเปลี่ยนลบเป็นบวกเปลี่ยนตัวหลังเป็นตรงข้ามนะครับ มันก็จะกลายเป็นบวกด้วยตรงข้ามของลบสามคือสามก็เป็นสามบวกสามคำตอบคือหกนะครับส่วนนักเรียนที่ใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งที่คุณครูชอบเล่นก็คือวิธีเคมีใช่ไหมครับมันมีอยู่สามครับลบคือเอาออกแต่เอาลบออกครับซึ่งมันไม่มีก็เลยต้องไปลบจากอ่าต้องไปหักลบออกจากกองกลางนะครับกองกลางเอาลบออกสามอันก็เลยเหลือบวกอีกสามอัน ก็กลายเป็นมีบวก เพิ่มเป็นหกอัน อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ วิธีใครวิธีมันครับเอาวิธีที่ชอบนะครับตกลงก็ข้อนี้ตอบหกนะครับ ก็ถูกไป เจ็ดสิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็น่าจะผิดตรงลบๆหรือเปล่านะครับไปเช็คตัวเองด้วย ต่อไปข้อสี่ครับ ข้อสี่นะครับ อ่าติดลบหนึ่งเขียนแปะอยู่หน้าวงเล็บนี่ครับโอ้โหคำตอบหลากหลายมากน่าจะน่าจะไม่ทราบนะครับ เดี๋ยวครูจะทำคลิปย่อยสอนทีหลังนะครับลบหนึ่งเขียนแปะอยู่ก็คือคูณอยู่ครับลบหนึ่งคูณอยู่กับวงเล็บเปิดนะครับลบสามสิบสองหารลบสอง ก็ต้องทำในวงเล็บก่อนลบหารลบก็เป็นบวกนะครับ เครื่องหมายบวกเฉยๆไม่ได้เอามาบวกกันนะครับ อ่า สามสิบสองหารสองก็ได้ สิบหกใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นลบหนึ่งนะครับแปะกับสิบหกอย่างนี้แต่อย่างที่บอกไปข้างต้นก็คือเขียนแปะก็คือการคูณนะครับลบหนึ่งคูณสิบหกก็ได้ติดลบสิบหกครับ ข้อนี้ก็ ถูกกันไป แปดสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ก็เยอะนะครับส่วน ส่วนคนอื่นที่พลาดก็ไปเช็คว่าพลาดตรงไหนน่าจะพลาดตรง อ่าไม่ทราบว่าเขียนติดกันคือการคูณนะครับ อ่า ข้อห้านะครับนะครูเริ่มเล่นเรื่องการดำเนินการและไม่ได้เล่นเรื่องคำนวณเท่าไหร่ นะครับ การดำเนินการก็ ถ้าเกิดว่าเห็นมาเป็นแบบนี้แล้วไม่มีวงเล็บก็ต้องไปนึกว่าขั้นต่อต่อไปเนี่ยคืออะไรนะครับคูณกับบวกทำอะไรก่อนคูณกับบวกก็ต้องทำคูณก่อนครับเจ็ดคูณเจ็ดได้สี่สิบเก้าส่วนคนอื่นที่ยังไม่ได้ดำเนินการก็เขียนค้างไว้นะครับ อ่าเจ็ดบวกสี่สิบเก้าบวกเจ็ดนะครับได้หกสิบสามนะครับก็ถูกกันไป ถล่มทลาย แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าที่ผิด สิบสามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะเป็นลำดับขั้นตอนอาจจะผิดพลาดไปก็ต้องไปทบทวน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ว่าทำอะไรก่อนอีกสักครั้งนะครับ ข้อสุดท้ายครับยุบยับมากเลยนะครับ อ่าเครื่องหมายนัวไปหมดเลยโอเคถ้าเครื่องหมายเยอะๆอย่างนี้ก็ไปไล่ดูก็ต้องทำคูณหารก่อนนะครับต้องทำคูณกับหารก่อนนะก็ต้องทำห้าหารห้าก่อนก็ต้องทำห้าคูณห้าก่อน นะครับห้าหารห้าได้หนึ่งนะครับห้าคูณห้าได้ยี่สิบห้า จากนั้นก็เป็นคิดเลขปกตินะครับห้าบวกหนึ่งบวกยี่สิบห้าลบห้านะครับก็ได้ยี่สิบหกนะครับก็คำตอบถูกไป เจ็ดสิบสองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคให้นักเรียนต้องทบทวนนะครับถึงจะแก้ปัญหาได้ยังไง บทสุดท้ายบทนี้นะครับก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จนะครับใครมีปัญหาก็ แจ้งมาปรึกษามาได้นะครับเดี๋ยวครูสอนสอน เป็นรายย่อยๆให้ได้นะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ